โทษภัยจากการสูบบุหรี่ ในสังคมปัจจุบัน มีค่านิยมผิดๆที่มักคิดว่าการสูบบุหรี่ เป็นการกระทำที่โก้เก๋ หรือคิดไปเองว่าเป็นลูกผู้ชายเต็มตัว ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว การสูบบุหรี่ เป็นการฆ่าตัวเอง และฆ่าบุคคลรอบข้างอย่างเลือดเย็นทีเดียว บุหรี่ จึงจัดเป็นสิ่งเสพติดอันตราย เป็นฆาตกรเงียบที่ทำร้ายชีวิตเรา และบุคคลรอบข้างโดยไม่รู้ตัว แต่ก็ไม่น่าเชื่อ ว่าสิ่งเสพติดชนิดนี้ เป็นสิ่งที่รู้จักกันดีในสังคม แถมยังได้รับการสนับสนุนจากทั้งทางภาครัฐและเอกชน ให้ผลิตและจำหน่ายอย่างกว้างขวาง ทำให้เกิดความสับสนว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีกันแน่ แต่ที่แน่ๆจากการศึกษาขององค์การอนามัยโลก สรุปอันตรายของผู้สูบบุหรี่ว่า ผู้สูบบุหรี่มักตายก่อนวัยอันสมควร มากกว่าผู้ที่ไม่สูบบุหรี่ ได้มีการยืนยันจากผู้เชี่ยวชาญว่าการสูบบุหรี่มีผลร้ายต่อสุขภาพ และผู้ที่อยู่ใกล้ชิดอย่างยิ่ง ในบุหรี่ มีสารพิษต่างๆหลายชนิด ซึ่งก่อให้เกิดโทษดังนี้ ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเช่นโรคมะเร็ง โรคปอดเป็นต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำให้หน้าแก่ก่อนวัย และยังเป็นที่รังเกียจของบุคคลรอบข้าง นอกจากโทษภัยในปัจจุบันนี้แล้ว ผู้ที่สูบบุหรี่เป็นประจำก่อนตาย จิตจะเศร้าหมองไม่ผ่องใส เมื่อตายแล้วก็จะต้องตกนรก ที่มีชื่อว่า มหาโรรุวนรก เป็นมหานรกขุมที่ห้า รองรับผู้ที่ชอบดื่มสุรา และเสพสิ่งมึนเมา ยาเสพติด มีบุหรี่เป็นต้น อายุไขของสัตว์นรกในขุมนี้มีอายุ แปดพัน ปีนรก คือในหนึ่งวันหนึ่งคืนของมหานรกขุมนี้ เมื่อเทียบกับเวลาในมนุษย์โลกแล้ว เท่ากับ สองพันสามร้อยสี่ ล้านปีของมนุษย์โลก ถ้า แปดพัน ปีก็เท่ากับ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ล้าน หกแสนแปดหมื่นล้านปีในเมืองมนุษย์ สัตว์นรกในขุมนี้ จะโดนลงทัณฑ์ทรมานหลายรูปแบบ เช่น จะเกิดรวมกันในหลุมขนาดใหญ่ ที่มีลักษณะคล้ายกับที่เคียบุหรี่ จากนั้น ก็จะมีนายนิรยาบาลตัวสูงใหญ่ นำบุหรี่มาจุดสูบ เมื่อสูบเสร็จ นายนิรยาบาล ก็จะนำบุหรี่มาเขี่ยในหลุมขนาดใหญ่ ที่มีสัตว์นรกอยู่ และบี้บุหรี่ ให้โดนสัตว์นรกในหลุมนั้น ให้ตายอย่างทุกข์ทรมาน จากนั้น นายนิรยาบาล ก็จะพ่นควันกรดพิษที่ได้จากการสูบบุหรี่ ใส่พวกสัตว์นรกในหลุมนั้น พวกสัตว์นรก เมื่อโดนควันกรดพิษ ก็จะแสบทรมานทุรนทุรายไปทั่วร่างกาย และค่อยๆละลายตายไปในที่สุด จะต้องตายเกิดตายเกิดอีกนับครั้งไม่ถ้วน ส่วนอีกพวกหนึ่งคือ พวกสัตว์นรกจะเกิดในหลุมขนาดใหญ่กว่าเดิม ที่มีความร้อนระอุอยู่ตลอดเวลา จากนั้น พวกนายนิรยาบาลที่มีขนาดใหญ่ ก็ต่างมารุมที่หลุมนั้น แล้วต่างก็จับตัวสัตว์นรกขึ้นมาจากหลุมด้วยมือข้างหนึ่ง ได้กำสัตว์นรกไว้ในมือ มืออีกข้างหนึ่ง ก็ได้นำแผ่นยาสูบเหล็กร้อนขึ้นมา แล้วจับสัตว์นรกที่อยู่ในมือ มาวางไว้บนแผ่นยาสูบเหล็กร้อนนั้น แล้วเอายาสูบมาคลุกกับร่างของสัตว์นรก จากนั้น ก็ใช้มือทั้งสองข้างม้วน สัตว์นรก ก็จะถูกม้วนอยู่ข้างใน ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับบุหรี่ยัดไส้ แล้วนายนิรยบาตก็จุดบุหรี่ยัดไส้นั้นสูบด้วยความเมามัน แล้วได้พ่นควันกรดพิษที่ได้จากการสูบบุหรี่ใส่พวกสัตว์นรกในหลุมนั้น พวกสัตว์นรก เมื่อโดนควันกรดพิษ ก็จะแสบทรมานทุรนทุรายไปทั่วร่างกาย และค่อยๆละลายตายไปในที่สุด จะต้องหมุนเวียนตายเกิดตายเกิดอีกนับครั้งไม่ถ้วน ส่วนอีกรูปแบบหนึ่ง สัตว์นรกเมื่อเกิดขึ้นมาในมหานรกขุมนี้แล้ว ก็จะวิ่งหนี แต่หนีไปทางไหน ก็จะเจอกำแพงบุหรี่ผุดขึ้นมาขวางทุกทาง จนกระทั่งกำแพงบุหรี่ล้อมเป็นคอกขังตัวเอง ซึ่งมีควันพิษรมสัตว์นรกนั้นอยู่ตลอดเวลา จากนั้น ฝนบุหรี่ ก็ตกลงมาเป็นห่าฝน พุ่งทะลุสัตว์นรกจนตาย ได้รับทุกข์ทรมานมาก ต้องตายเกิดตายเกิดนับครั้งไม่ถ้วน นี่เป็นเพียงตัวอย่างเพียงเล็กน้อยของทัณฑ์ทรมานในมหานรกขุมนี้ ซึ่งยังมีทัณฑ์ทรมานอื่นๆอีกมากมาย เราจะสังเกตว่า ในมหานรกขุมที่ห้านี้ มีระยะเวลายาวนานกว่าผู้ที่ทำผิดศีลข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ เนื่องจากว่า ร่างกายมนุษย์เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก มีไว้เพื่อสร้างความดีสร้างบุญสร้างบารมี ดังนั้น เมื่อร่างกายถูกสารเสพติดทำร้ายจนเสื่อมประสิทธิภาพ ก็เท่ากับเป็นการตัดรอนโอกาสในการสร้างบุญบารมี ตัดรอนชีวิตของตัวเราเอง เพราะฉะนั้น ถ้าใครที่ยังติดบุหรี่ก็ควรเลิกอย่างเด็ดขาด หรือถ้าใครที่ยังไม่เคยสูบก็อย่าไปลอง ควรรักษาสรีระยนต์นี้ไว้ให้ดี เพื่อจะได้สร้างบุญสร้างบารมีไปได้นานๆ